บ้านข้อยอยู่บุรีรัมย์หาเช้ากินค่ำไปตามหนองคลองบึง ยามเช้าพ่อก็ไปตึกแหฝนตกแลงมาก็ไปหาไต่อึ่ง ชีวิตสดแสนม่วนซื่นบ้านนาอีสานบ่อึดแนวกินบ้านนาอีสานบ่อึดแนวกิน อาหารอีสานหลากหลายข้อยสิบรรยายมาเว้าสู่ฟัง ลงทุ่งพ่อไปหายามจันได้ปลาข่อใหญ่มาไว้ต้มแกง บางมื้อก็ไปหาแหย่ไข่อยู่เทิงกกไม้ก็คือไข่มดแดง เอาไข่มดแดงมาแกงใส่ฮอดผักหวานละแซ่บหลายหลายเด้อ ใส่ฮอดผักหวานละแซ่บหลายหลายเด้อ เข้าป่าแม่ไปหาเห็ดไข่เห็ดปวกหน่อไม้ขุดฮอดมันเทียน ชีวิตวนวนเวียนเวียนอยู่กับของกินแซ่บแซ่บบ้านเฮา ใจข้อยละบ่อยากไปไสได้อยู่ใกล้ใกล้ครอบครัวเรือนเฮา ชีวิตมีสุขบ่เหงา นี่แหละสาวนาเมืองบุรีรัมย์ นี่แหละสาวนาเมืองบุรีรัมย์